All I wanna get is a little bit closer. All I wanna know is, can you come a little closer?
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็
ก็ถือว่าได้เจอกับแฟนคลับแบบเต็มๆด้วยค่ะ ได้กอดได้สัมผัสกันจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังได้ทำบุญร่วมกันอีกด้วย
ใช่ทำบุญทุกคนในที่นี้อาจจะงงนะครับ เพราะว่าเอ่อวัส Vaseline ครับเอ่อทุกสัมผัสมีค่านะครับ ก็เอาเงินที่ได้เนี่ยไปบริจาคนะครับผมก็ถือว่าได้ทำบุญกันทั่วหน้าเลยวันนี้ อืม
ปกติได้ทำกิจกรรมใกล้ชิดกับแฟนๆขนาดนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นกิจกรรมเอ่อขนาดนี้นะเออแต่ถือว่าวันนี้ได้สัมผัสได้ใกล้ชิดได้กอดได้ถ่ายรูปกัน ก็ถือว่านานๆก็ทำทีก็สนุกดีเหมือนกัน
ส่วนใหญ่แล้วกิจกรรมแบบนี้นะครับ นอกจากใกล้ชิดกับแฟนคลับแล้วนะครับ ยังได้ใกล้ชิดกับนักข่าวด้วยครับ <laughs> ฮะรู้สึกจะใกล้ชิดมากกว่าด้วยนะเออครับ
พี่ติ๊กคะเป็นไงคะได้ออกงานคู่กับคุณพี่ยองอีกรอบนึง
เนี่ยครับ คือถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ออกงานร่วมกัน
ครั้งแรกเลยครับ ครับผม ก็รู้สึกว่าสนุกนะครับ น้องมิวเขาก็แบบเฮฮาครับ
พี่ติ๊กเฮฮากว่าค่ะ
แล้วก็ผมว่าต่อไปเนี่ยเราต้องไปไปกันเป็นแพ็คติ๊กมิวติ๊กมิวดีกว่าฮะอืมอืมครับ
อ่า ค่ะ
ครับผม
ยอม
อ๋อเรามีกิจกรรมร่วมกันอยู่แล้วครับผม อืม
ดูลื่นไหลนะคะ
ฮะ
ดูลื่นไหล
ครับอ๋อเหรอ <laughs> ครับผมตามหน้าที่ฮะเออ
ช็อต ช็อตเมื่อกี้ตอนเซลฟี่กันนี่ยังไงคะมองตาสบตากัน
อ๋อเราเรา
ก็เราก็ต้องเอาให้ชนะเขาอะค่ะเขาก็น่ารักมากเหมือนกัน
<laughs> เออเขาเขาน่ารักเออใช่
ใช่ค่ะ ก็สัมผัสกันนิดหน่อย
อืม ไอ้มิวเนี่ยเราเอายังไงดีเนี่ยเราทำทำให้น่ารักเหมือนเขาบ้างอย่างเงี้ยฮะต้องไปต้องซ้อมซ้อมออกงานบ่อยๆ
อ่า
เดี๋ยวต้องขอซ้อมก่อน
ออกงานบ่อยๆ อะไรนะครับ
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
อ๋อครับ ก็ไม่เป็นไรครับ คืออาจจะเป็นติ๊กมิวนะฮะติ๊กคิมบ้างก็ได้นะ หรือว่าติ๊กหมาก็ได้ <laughs> ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
พี่หมากไหมคะ
ครับผมก็อยากฝากนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือทุกสัมผัสของทุกคนมีค่านะครับ ก็จะเอาไปมอบให้มูลที่เพื่อการพัฒนาสถาบันโรคผิวหนังนะครับ ผมก็เอ่อช่วยกันง่ายๆ ก็แค่ลงรูปอัพ ไอ จี แล้วก็แฮชแท็ก Vaseline Touch ครับผม อืม
ครับผมก็อย่างที่เอ่อพี่หมาเขาบอกกันนะครับ <laughs> ก็เราก็มาถ่ายรูปกันเซลฟี่กันแล้วก็อัพรูปกันลง ไอ จี นะครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้เงินเงินบริจาคไปส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
แต่เราสามารถ
ต้องการมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ร่วมกัน ใช่ค่ะ
ร่วมกันครับบริจาคกันครับ ถือว่ามาร่วมกันทำบุญครับ แล้วก็เอ่อมาช่วยกันทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ย
มีความสุข
อบอุ่นมากมีความสุขด้วยครับ อืม
ตัดผมข้างหน้าข้างหน้ามาไม่ค่อยเห็นเลย
อันนี้แหละอ่ะก็ก็ค่ะ ก็ตัดค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเปลี่ยนลุคคะ
เพราะว่าละครปิดกล้องแล้วเรื่องหนึ่งค่ะ ก็เลยตัดเลย
พี่หมากว่าไงบ้างคะ
ครับ
ใจไหมคะ
อ๋อก็ก็คิมจริงๆก็น่ารักทุกทรงอยู่แล้วครับ สนุกดีครับพักผ่อนพักผ่อน
ไปทั้งหมดกี่วันคะ
อาทิตย์หนึ่งฮะ
อ๋อ
ฮะ ไม่นะครับ
อ๋อ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นค่ะ
แฟนๆบอกว่าดูหมากล่ำขึ้น
เหรอ
หมายถึงว่าแบบดูมีกล้ามเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็นั่นแหละก็หลังจากถ่ายเมนเฮลไปก็ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นครับ
ไปทำอะไรมาบ้าง
ครับ
ไปทำอะไรมาบ้าง
เอาที่อ๋อก็ฟิตเนสครับผมอืม
น้องคิมล่ะคะแฟนๆก็บอกว่าเราผอมลง
อืมราคา <laughs> แต่ว่าน้ำหนักไม่ลงเลยค่ะก็ก็ฟิตเนสเหมือนกันค่ะ
ทริปนี้เรียกว่าสวีทไหมคะ
อืม
ทริปนี้เรียกว่าสวีทไหมที่ญี่ปุ่นเลย
อ๋อไม่ค่ะจริงๆแล้วเราไปทำงานด้วยค่ะแล้วก็ไปเที่ยวด้วยค่ะอืมไม่ได้ไปกันหลายคนมากเลยค่ะ
แต่มีภาพหวานๆมาให้เห็นกันนะ
แฮชแท็กเป็นแบบของหมากด้วย
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะมี photobook ด้วยค่ะก็เลย แฮชแท็กให้
แต่ยังมีภาพหวานๆให้แฟนๆดูเรื่อยๆเนาะ
ครับ
<laughs> ก็มีค่ะ